สวรรค์ยังแบบว่า เข้าข้างพี่ป่ะม่อน
เอางี้ดีกว่าพี่ผมผมถามพี่ตรงๆเลยผมผมจะไม่ผมจะไม่อ้อมๆนะผมถามพี่ตรงๆเลยพี่เอาอะไรไหมาให้ผมเปิด
<laughs> โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke-uke นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับม่อน สิบสอง Time นั่นเองวู้
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับ
สวัสดีครับ เอ้ย
<coughs> วันนี้เนี่ยพี่ทำแบบรูปปั้นมาเพื่อม่อนเลยนะแบบราชาม่อน
เฮ้ยพี่ เฮ้ย พูดดีๆดิพี่
ฮะ
พูดดีๆนะระวังระวังไว้นะพี่นะระวังไว้เดี๋ยวแบบ
พูดดีๆอะไร ต้องหมอบไปต้องหมอบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหายหรอกเดี๋ยวหายหรอกนะระวังไว้
อะไรหายอะไรหาย
พูดแค่นี้ดีกว่า
<laughs> ไม่เล่นดีกว่า
เออธานอสไง
<laughs> เออนี่ไงแบบให้ม่อนเป็นธานอสนี่มีแหวนแหวนสีต่าง
โอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่ให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
ๆวันนี้มาชวนเปิด Lucky Block เนี่ยเป็น Lucky Block Summer นะฮะ
โอ้ lucky block แป๊บนึงนะพี่ผมผมไม่ผมไม่เคยซีเรียสเลยเลยผมซีเรียสอย่างเดียวทำไมอาหารยังไม่เผา
เออ <laughs> ดูผิดดูผิดโทษโทษโทษ
ผมผมไม่เคยซีเรียสเลยผมซีเรียสทำไมอาหารยังไม่เผาเอาไงผมให้ละ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ฮะเปิดมาไม่เผานี่
<laughs> ให้กินนี่ไงปลาดิบไปได้ป่ะของดี
อ๋อซาซิมิ
เออใส่ชิมิเออ
โอ
เลี้ยง้ของดีเนี่ยโอ้มาโอเคนะครับกฎกติกาก็เหมือนเดิมเลยที่ม่อนเคยมาเล่นก็คือแบบว่าเปิด Lucky Block แล้วก็นับแร่นะครับผมเพชรทอง
โอเคครับ
iron emerald นะครับแล้วก็ต่อสู้กันนะฮะโอเค
ได้ครับ ชิวๆเลยครับพูดเลย
มาพร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่านะ
โอ้โหไม่ไม่ต้องรู้เลยพี่ผมเปิดก่อนแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบพี่รู้ป่ะพี่รู้จักป่ะการเปิดที่ดีคือการเปิดแล้ววิ่งอ่ะแบบเปิดแล้วก็วิ่งก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวแบบเผื่อได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมจะ
<laughs> วิ่ง วิ่งงั้นไม่ปิดมอนให้นะ กระกระปาอยู่นะโอ้ยชิบหายโอ้ยชิบหายโอ้ยโอ้ยชิบหาย
มันจะนั่นไงมันจะซวยเอา โอ้โห
โอ้ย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 
โอเคโอเค
โอ้ยชิบหายโอ้ยโอ้ยชิบหายโอ้ยชิบหาย
อู้ได้แล้วมั้ยเนี่ย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะข้างบนนั่นน่ะแต่ว่า อันตรายอยู่แถวนี้ ผมพี่ผมผมผมจะไปรอดไหมเนี่ยคือตาของตกป่ะพี่หรือตาของไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
โอเคโอเคโอ้ค่อยช่วยหน่อยโอ้ผมได้นี่มาว่ะระเบิดน้ำ
ปิดให้ละ <laughs> เฮ้ยได้ชุดไอ้นี่มาชุดโซ่
แม่ผมผมจะพยายามคิดว่าผมจะรอดแล้วกันนะรอบนี้
แต่มันก็ดูแบบไม่มีอะไร ได้อะไรมา
แม่มด
ระเบิดน้ำอ่ะ
ผมได้ระเบิดน้ำอ่ะแต่ผมจะไม่ใช้ดีกว่ารู้สึกอันตราย
ลองปาดู
ลองใช่ไหมพี่อ่ะ
เออ
อยากลองก็เอา
เห็นไหม เออแค่นั้นแหละมีอะไร
<laughs> คุณคุณคุณไง
เฮ้ย
คุณไงเลยอะไรวะเนี่ยโอ
ได้นี่มาว่ะสาม้ สามงาม
นึกว่าจะเจ๋งไม่เห็นเจ๋งเลย
เฮ้ยแต่อันนี้มันไม่กลับมามันกากอ่ะ
โอเคฮะตอนนี้ผมได้ของดีอ๋อระเบิด
<laughs> มันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยหนอนเรืองแสง ทำไมผมไม่เปิดไม่ได้เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวว่าผมรู้สึกแบบมันมันมันกระจอกมากเลยนะเกมบอกกันเนี่ย
พี่ก็ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยตอนนี้
น่าแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิประหลาดประหลาดอ่ะมีแต่แบบโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้มีแต่ตายกับระเบิดอ่ะเหมือนมีสองอย่างอ่ะ
กูได้อะไรไม่รู้ปราสาททราย น่าใช่
ข้างในมีอะไรพี่ไม่น่ามีอะไรเนี่ยผมได้แค่ระเบิด
พี่ได้ดาบไอรอนมา
โอ้โหระเบิดอีกแล้ว
บัตเตอร์ไนท์
บอกแล้วได้สองอย่างไม่ระเบิดไม่โอ้โห ไม่ระเบิดก็ตายเลย
มอนรูปปั้นมันขาขาดแล้วนะ
รูปปั้นอะไรพี่ อ๋อรูปปั้นนั่นนะ
เออรูปปั้นอ่ะ
ปล่อยไปพี่ปล่อยไปปล่อยไป
โอ้ยชิบหาย
ผมว่า อู้นี่มันทองแร่ผมได้ผมได้กองทัพแร่มาดูไว้นะ
ไม่ได้แร่หรอ
ผมได้อันดับหนึ่งได้แร่แล้วได้แร่แล้ว
เฮ้ยพี่พี่ได้ได้แค่อันเดียว
โคตรโคตรโอพีครับน้องๆ
<laughs> เฮ้ยได้อีกแล้ว
เนี่ย ผมได้ของดีอ่ะแบบของดีจนแบบพี่สมัครเป็นลูกพี่สมัครเป็นลูกศิษย์ผมไหม
อะไรเหรอ
แบบลูกศิษย์แบบคนคนดวงดีอ่ะเออ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเป็นลูกกระจอกของมอน
<laughs>
ชิบหายเออ เฮียอะไรวะเนี่ย
แต่อะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรฮะเราเปิดเรื่อยๆ
เออ เสียงตัวอะไรเต็มเลย
โอ้ได้ดาบ ได้ดาบเพชรด้วยครับน้องๆโอ้บอกแล้ว เนี่ยพี่เปิดรับสมัครลูกศิษย์นะครับใครอยากเป็นก็เป็นได้น้องๆพี่แน่นอน
เฮ้ยมอนมานี่ดิมอน
ไหนพี่
ทีพีมาทีพีมา
ยังยังเดี๋ยวผม
มอน ทีพีมาแล้ว
ทีพีเอาทีพีเอาได้ได้ได้
เออทีพีมาเลยทีพีมา
ไหนไหนไหน
เอ้มอนริมสระมอนริมสระ
ว้าว
<laughs>
โอเคครับผมก็สามารถปาระเบิดน้ำลงไปได้นะฮะชิวๆ จริงๆระเบิดน้ำนี่มันไร้ประโยชน์มากนะพี่ผมบอกเลย
จริงเอ้ยมันมันก็นี่ไงทำให้หนืดไงเวลา วิ่งมาตีอ่ะ
อ๋อวิ่งตี
เออมีประโยชน์แค่นั้นแหละ
แต่ผมผมแค่ผมแค่อยากรู้ว่าพี่จะถึงตัวผมหรือเปล่าแค่นี้เอง
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออผมมันเก่งอะน้องๆ
มันโหดขนาดนั้นเลย
ไม่เข้าใจหรอกคนที่มันเก่งอะครับ แม่อ่ะเอา skeleton ไปให้ด้วย
เออทำไม monster ที่มึงเปิดได้มันมายิงพี่วะ
ไม่คือผมเปิดได้ไงแต่ผมผมหนี
ไม่ได้ชุดเพชร
<laughs> อยู่ก็ตายดิครับอยู่ทำไม แหม่
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้น้ำน้ำไหลลงมา
โอ้ได้ Ender Pearl มาด้วยเหมือนเราไม่จบเกมแต่ไม่ได้จบเกมนะจ๊ะ
ได้ Hell Boots มาโอ้อยู่อยู่สองวิ นานจัดเม
อ่าผมได้ดาบอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ โอ้ชิบหายโอ้โห
โอ้โหกองทัพน้ำ
มันเปิดตรงไอ้ตรงนี้พังหมดเลยเหรอ
ลูกธนู มันไม่ได้ของเลยดีๆเลยพี่ผมขนาดผมแบบเร่งเปิดแบบโอ้โหผมได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้แร่ก็ไม่อยากใช้ด้วยอยากจะเก็บไว้ก่อน
เออพี่ก็ไม่ได้ เฮ้ยมันได้เล่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบได้แร่เป็นล้านนะพี่ผมบอกเลยแต่ผมแบบเก็บไว้ก่อนไง
เป็นล้านเลยนะ
เออผมเป็นล้านเลยเยอะแบบเยอะโคตรๆแบบโอ้ว้าว
มีใครเคยบอกไหมว่าแบบขี้โม้อะ
ไม่มีคือผมผมไม่ได้โม้อะผมพูดความจริงแต่ว่าผมแค่แบบเก็บเงียบไว้เฉย
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวพี่รอดู
เดี๋ยวแบบพอพี่เห็นว่าแบบผมได้แร่เยอะเดี๋ยวพี่จะแบบ เดี๋ยวผมบอกไปพี่จะยอมแพ้ก่อนอะ
เฮ้ยขนาดนั้น
ผมกลัวแบบผมกลัวพี่แบบผมกลัวพี่หมดกำลังใจไงเล่นกับผมอะ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยนะ
น้องๆที่ผมไม่ค่อยอยากมาที่ผมไม่ค่อยอยากมาเล่นกับพี่พีอะผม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 หมดกำลังใจครับน้องๆแบบแบบโอ้พี่แพ้หมดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะมันปิดมันปิดฝนยังไงนะไอเวอร์ชันใหม่ได้ลืมสูตร
อะไรนะ
ไอที่มันปิดฝนเนี่ยเวอร์ชันใหม่มันสูตรอะไรวะลืมละ
เอาเรื่องปิดฝนกัน
เออมัน weather set
โอ้อะไรเนี่ยว้าว ว้าว
เฮ้ยพี่เหลือมันเหลือกี่กล่อง
เหลืออยู่สิบ
พี่โอ้ยพี่เหลือสามสิบไอเหลือยี่สิบแปดว่ายังไม่มีอะไรเลย โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่
คือพี่เปิดไปพี่พี่ลองเปิดไปเรื่อยๆดูพี่จะรู้สึกว่าพี่จะพี่จะรู้สึกถึงคำว่าแบบเหมือนเหมือนแบบ
ย
แบบอ้างว้างอะ
อันอันนี้อนาถาอันนี้เอออันนี้อนาถใจอ่ะแบบโอ้ท้อแท้เหมือนแบบประเทศไทยตอนนี้
แต่นะ อะไรนะ เอาดีๆนะเอาดีๆนะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เล่นไม่ค่อยได้นะ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผ่านผ่านไหมผ่าน
เดี๋ยวพ่อผมด่านะ เออพูดอะไรนี่ให้รู้เรื่องนะครับมาพรุ่งนี้เรามาโอ้โหคน skeleton ซัดกูอีกแล้วอ่ะเหลือสิบกล่องสุดท้ายดูดิชีวิตจะดีกับเขาไหมโอ้โหเปิดมา
ไม่น่านะ
ทุเรศอะไรก็ไม่รู้เปิดอีกโอ้โหรองเท้าทองเพื่อ
พี่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอะแบบอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยดีใจจัง
นี่อะไรเปิดมาครับโอ้โหเกาะม้าเปิดมาอีก
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โห
อุ้ยเจ็มปิด ได้ของดี
ไอ้พี่ผมจะหมดแล้วนะพี่นะสุดท้ายแล้ว
โอ้ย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 
ผมหมดแล้ว
โอเคพี่เหลือสิบกล่องรอแป๊บ
ได้เดี๋ยวผมรอให้คือผมพูดตรงๆนะผมตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ยผมรู้แค่อย่างเดียวเลย
เชี่ยเติมค้าง
เอางี้พี่เอางี้พี่พนันกับผมดีกว่าไปพี่พี่พี่บอกยอมแพ้ไปเลยดีกว่าผมจะได้แบบไม่ต้องเปลืองเวลาน้องๆพี่
เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ผมผมพูดเจอไปกันแหละ
ไม่เป็นไรเซิร์ฟมันจะหายค้างวะเนี่ย
ผมยังรู้สึกว่าผมผมนี่แหละจะเป็นคนแพ้เหมือนเซิร์ฟค้างนะพี่เอ้ย
เออเมื่อไหร่มันจะหายวะโอเคมา ลุยต่อดีกว่า ฮึบ พี่เหลือเจ็ดกล่องว่ะ หุ้ยสวรรค์ยังแบบว่า เข้าข้างพี่บ่ะม่อน
เอางี้ดีกว่าพี่ผมผมถามพี่ตรงๆเลยผมผมจะไม่ผมจะไม่อ้อมๆนะผมถามพี่ตรงๆเลยพี่เอาอะไรไหมผมเปิด
<laughs>
ผมผมผมไม่ถามเลยผมไม่ถามเลยมากผมถามแค่นี้พอมันเอาอะไรผมเปิด
มันคือกล่องกล่องใหม่ไงกล่องใหม่
ดู นะ ตั้งแต่เราจะ
กล่องเพิ่งมาไม่นานเอออยากให้ม่อนลอง
กล่องใหม่ โอ้ กล่องกล่องใหม่นี่ผมพี่รู้ป่ะผมรู้โค้ดกล่องใหม่กันหมดแล้วผมไปแงะมาทำ luckyblock เมื่อวานเนี่ย
<laughs>
ไม่ ห่วยแตกมาก
เรียบ ก็คือ lucky block กากนั่นเองนะครับผม lucky block นี้อย่าไปเอาอะไรกับมันมากมันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนนะ
มันมีแต่น้ำอ่ะมันเหมือนเป็นมันให้อารมณ์แบบเราอยู่แบบ
อุ้ย
summer ริมหาดริมสระอะไรอย่างเงี้ย
เออริมสายฮะ
เออมันเป็นให้อารมณ์แบบเราเราอยู่ริมสระไงแต่แบบถ้าถามว่ามันดีมันมันก็ไม่ได้ดีอ่ะมันก็ผมว่าเฉยๆอ่ะ
อ่า อ่าฮะประมาณนั้นแหละนะครับผมโอเคมา มาดูกันดีกว่านะครับว่าแร่ของใครเยอะกว่านะครับว่าแต่กล่องมันมาจากไหนเยอะแยะวะไอมอนเปิดไว้แถวนี้แน่เลย
ไหนพี่กล่องกล่องพี่กับผมกล่องผมกล่องไหนดีวะโอ้โห
เอาไงเอาไง
เออเดี๋ยวปั๊บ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 ผมกำลังคิดอยู่ผมเอากล่องไหนดีเดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นกันเนี่ยผมกล่องนี้ก็ได้เนี่ยกล่องนี้กล่องนี้นี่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 
เนี่ย อ่า
ผมกดกล่องมาแป๊บ
ได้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 
นี่ครับน้องๆดูไว้นะครับน้องๆและพี่นี่โอ้โหมีเป็นล้านครับ
ไหนวะอยากจะเห็นแล้ววะมันพูดขนาดนี้พี่ก็มีแค่นี้อ่ะ จริงๆม่อนมีขนาดไหนวะเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วแล้วแยกล่างทำไมวะ
ไม่เคยเรียนทฤษฎีภาพลวงตาเหรอแค่เรา
<laughs>
มีน้อยแต่วางไว้เยอะก็เพราะเรามีเยอะพี่
ลาพิษไปนับลาพิษไปนับ ผมไม่กระจายเต็มกล่องเลย สุดจัด
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว
แค่นี้เหรอ
อ่ะ
มีอะไรวะสี่สิบเก้า
<laughs> ทำไมทำไมฝั่งนี้มันมีเยอะจัง
สี่สิบเก้าบวกสิบหกสี่สิบเก้าบวกสิบหกเท่าไหร่วะ
สี่สิบเก้าบวกสิบหกก็กลายเป็นหกสิบสาม
หกสิบห้า หกสิบห้าดิ
เอ้ยหกสิบห้า
เออพี่มีเออยี่สิบโอ้ยเกินแล้วเนี่ยไอ้โหแค่โทรกูจะเกิน <laughs> เฮ้ยไหนว่าเยอะไงมอนเฮ้ยเฮ้ย
อุบัติเหตุอุบัติเหตุอันนี้ผมอ่อนให้
เออ
แบบ
โอเคโอเคมาเฮ้ยการต่อสู้พี่อาจจะแพ้มอนพี่ว่าพี่ไม่มีของดีเท่าไหร่
นานไง เอ้างั้นรอแร่มาทำเป็นเกาะได้ป่ะพี่
ได้ได้ได้
โอ้ได้ได้ดิผมบอกเลยนั่นอันนั้นไม่เรียกว่าของดีอะพี่พี่รู้ว่าของดีของดีทั้งตัวผมมีแค่ต้นตึกเนี่ย นอกจากเท้านี่ก็คือแบบแบบเหมือนเหมือนมันเหมือนมันไม่รักผมแล้วอะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะชีวิตดูระทด
มีโต๊ะคราฟไหมครับ ขอโต๊ะคราฟหน่อยครับ
โต๊ะคราฟเนี่ยมันเคยมีนะแต่มอนระเบิดหมดไปแล้ว
โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาโต๊ะคราฟออกมาใหม่เอามาลูกพ่อมาพี่คอยดูผมนะคือแบบ ผมแบบผมจะออมมือให้นะพี่นะในเมื่อแบบเห็นแบบผมไม่ได้เล่นมานานอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นพี่มาท้าผมขนาดนี้ผมก็จะแบบว่าผมจะออมมือให้นะแต่อย่าหาว่าผมไม่เตือนแล้วกันนะพี่ผมจะพูดแค่รอบเดียวพร้อมยังพี่เอ้ย
อืม มัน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 แบบว่าพูดดักไว้ก่อนเลยเผื่อมันเพมันบอกว่าออมมือแล้ว
<laughs> เน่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 เอาแล้วนะกินยาแป๊บ
เออมา มาเลย
มาสามสองหนึ่ง
สามสอง หนึ่งมา
เริ่มดีกว่ามาพี่
มาดีมาดีเอาแล้วไม่มืดปุ่นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยทำไมมันโหดจังวะมันโหด
บอกแล้วทุกคนผมผมออมผมออมมือไว้ก่อน
โหดเกิน โหดเกินโหดเกิน เอ้ย
แล้วมันรอยช้ำมาจากไหนอะ
เดี๋ยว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 ทำไมอยู่ๆตายอ่ะดูวันนี้เฮ้ยอะไรครับเนี่ยน้อง
เดี๋ยวทำไมเมียมันรอยช้ำเนี่ยคือพี่รู้ป่ะผมเปิดมาทั้งผมเปิดมาทั้งหมดอะพี่เห็นระเบิดป่ะ
ๆอ่ะฮะ
มีแต่ระเบิดไม่มี
ดวงเกลือจะจัดนะครับผมโอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
มันไม่จบเกมจบแต่คนไม่จบ
ไม่จบผมมันไม่จบว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่จบ
ตอนนี้ผมมีพลังอันยิ่งใหญ่แล้วพี่อ้า
เออมันกินอะไรเข้าไปวะ
ไม่ปายาพิษใส่
โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับ